ตอนเนี้ยผมเลิกเป็นราชา carry แล้ว ผมจะเป็นราชาโรมมิ่งแทน
ฮะ
เพราะว่าวันนี้ผมมากับเบาดัม
มันจะรอดเหรอวะมึงแม่งเป็นแต่
โลม
carry นะชีวิตมึงอะมึงเป็น roam มันต้องโคตรกะโหลกมากแน่เลยว่ะ
นี่ไงผมยืนตรงนี้ไงพี่เล่นแม่งดิ
เฮ้ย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 อย่าบอกนะ first blood ต้องมาไม่ไหวแล้วว่ะน้อง
นี่มันเสียฟิก เฮ้ยได้ป่ะ ได้ป่ะเชี่ย
เฮ้ยเพราะมึงเลยนะเว้ย เอาไงเฮ้ยมันพลาดน้อง
เดี๋ยวผมฝั่ง carry ให้ผมฝั่ง
มันมีลาวิว
carry ให้ผมฝั่ง carry ให้
เฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้พี่ก็เล่นง่ายดิมันขัง carry อ่ะมันก็ง่ายดิน้อง
เอามันพี่
เฮ้ย ถ้าพี่ได้เองจะรับพี่ได้ปะวะถ้าเอง
งัดได้นะพี่
roam ของจริงเองเฮ้ย
ผมล้างให้ผมล้างให้ ออกมาพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมพอจะเล่นโลมได้ไหมพี่
ไอ้ชีวิตเจอแต่ roam ไกลๆเจอแต่ roam แบบกะโหลกกะโหลกทำให้กูเดินไม่ได้พากูไปตายไอ้ส้นตีน
ใจเย็นพี่
เฮ้ยเสียงใครวะ
ร้อนเหรอ ผมเดอะเป็ดเองครับพี่
เสียงใครอ่ะอ๋อมึงเล่นเฟนิกซ์เหรออ๋อมึง
ไม่ใช
main เฟนิกซ์เนี่ย
่ผมไม่ใช่เฟนิกซ์เพราะว่าวันนี้ผมมากับเบาดัม
เอาดีๆมึงเล่น
ใช่พี่ตอนนี้ผมเปลี่ยน main แล้ว
roam เป็นด้วยเหรอ
ผมเปลี่ยน main แล้วพี่ตอนนี้ผมเลิกเป็นราชา carry แล้วผมจะเป็นราชาโรมมิ่งแทน
ฮะอย่าบอกนะว่าเบลดัมนั่นคือมึงแต่ถ้ามึงเป็นเบลดัมจริงๆไหนมึงลองกดฉันจะเล่น
เล่น carry แล้ว
jungle ดิ
นี่ไงฉันจะเล่น jungle แต่วันนี้ผมจะไม่เล่น roam ผมจะไม่เล่น
เฮ้ย ของจริง
roam พี่รู้อะไรป่ะจริงๆอ่ะ roam มันคือหัวใจหลักของทีมเว้ย
ว่า จริงเหรอวะ
จริง
มันจะรอดเหรอวะมึงแม่งเป็นแต่
roam
carry นะชีวิตมึงอะ
โหยพี่ดูถูกว่ะเฮ้ย
มึงเป็น roam มันต้องโคตรกะโหลกมากแน่เลยว่ะกูว่ามึงทำไม่ได้
รอดูไว้พี่ ผมเล่าให้ฟังผมเล่าอะไรให้ฟังพี่เคยเล่นป่าแล้วพี่โดนเวทป่าป่ะพอโดนเวทแล้วเป็นไงเล่นยากป่ะ
ว่าไง เล่นยากดิแม่งเล่นไม่ได้นะเว้ย
เพราะว่าพี่ไม่มี roam คอยกันให้ไงถ้าพี่มี roam คอยกันให้พี่จะไม่โดนเวทป่าพอผมเล่น
เฮ้ย
carry อ่ะมันไม่มี roam คอยกันให้อ่ะผมก็แพ้เลน
ถามจริง จริงเหรอวะ
พอเล่น mage ไม่มีคนแบบคอยเปิดพุ่มให้อ่ะ mage ก็เล่นแบบเดินไม่ได้เพราะฉะนั้น roam คือหัวใจหลักสำคัญพี่เพราะฉะนั้น
เฮ้ย
mage มา mage มา
นี่กูเห็นหมดเลยนะว่าซาต้ามันเดินไปไหนอะเพราะมึงไปส่องใช่ป่ะ
ใช่เนี่ยผมยืนตรงนี้ไงพี่เล่นแม่งดิ
เฮ้ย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 อย่าบอกนะ first blood ต้องมาไม่ไหวแล้วว่ะน้อง
นี่มันเสียฟิก เฮ้ยได้ป่ะ ได้ป่ะเชี่ยอย่างเอาเฮ้ยตัดบูนวะพี่
เฮ้ย เฮ้ยเพราะมึงเลยนะเว้ยมึงทำได้ไงอะมึงอ่านเกมเกินไปปะเนี่ย
แน่นอนผมจะเป็นราชา roaming mage เดินตามผมนะเดี๋ยวผมพาเดินนะ mage นะ เดี๋ยวผมไปโซน L ขวาไว้ให้เฮ้ยหลุด ทีวี
มาแล้วน้อง
เอ
ไม่ทำให้ผิดหวัง
อเอามันพี่ ผมอยู่ใกล้ๆพี่
พี่ตายนะพี่ตายนะพี่ตายนะ ซาต้ากำลังซาต้ามีบิน
โอ้โหโอ้โหแต่มันโอ้โหมันไม่ได้ว่ะมันไม่ได้ว่ะ
อะไรวะตายอีกแล้วไอ้สัตว์
มันเป็นลาวิวว่ะ
เฮ้ย
ตัวมันเก่ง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 
อะไรวะเนี่ย ไอ้ต๋องมึงไม่ยิงวะ
เออนี่พี่ต๋องมาด้วยเหรอ
ไม่ใช่ตัวปลอมเลยไอ้เวน
โอ้โห เอาเยอะๆพี่ตัดแม่งอย่าให้แม่งฟาร์มพี่ ไง ทำเล็กเอากลางเอากลาง
เฮ้ยบุกป่ายับเลยเนี่ย
เฮ้ยตัวหลังตัวหลังพี่ ถึงป่ะเฮ้ยผมมีฝั่งนะ ผมฝั่งให้ก่อนแล้วกันโอ้โหพี่เอาตายนี่หว่ายิดเท่
เฮ้ย
damage โคตรเอา
ต่อให้มันรอดจากพี่มันก็โดนฝั่งตายอยู่ดี
เชี่ย
ไอ้เชี่ยทำได้ไงวะโคตรเร็วอะวิ่งมาเร็วจังวะเมื่อกี้มึงอยู่ล่างเลยไม่ใช่เหรอวะ
นี่ผมจ่ายทั้งฟิกทั้งแบบทั้งหนึ่งมาให้เลย ผมงัดให้เฮ้ยไม่ถึงแต่ได้อยู่
เฮ้ย ไอ้เชี่ยชงดีจัดอย่างงี้กูว่าฆ่ารัวๆเลยดิ
ไอ้ผม นี่เอากลางพี่เอากลาง พี่อยู่ใกล้ผมปะพี่เอาคีย์บนก่อนก็ได้นะ
โอเค
ผมมีฝังอยู่
พี่จะโดนลิงปะเนี่ย
ไม่ลิงอยู่นี่ยิงลิงอยู่นี่พี่
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะว่าพี่เอาบนพี่เอาฟรีดิ
พี่มาปะซาต้าโดดไปแล้วพี่แต่มันเยอะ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  งัด โคตรเอาพี่
เฮ้ย มันเสีย skill ไปกับมึงหมดเลยปะเนี่ย
ใช่ใช่ผมมีล้างผมมีล้าง สวนได้ไหมพี่
เฮ้ย เฮ้ยพี่รู้สึกขาวสะอาดนะมีสบู่ไหมมีสบู่ปะวะมึงล้างไปแล้วอะ
ล้างไปแล้วมีสบู่ไหม
ไม่เล่นกับกูเลยอะ
อ๋อตับนี้ตับนี้ เอาโทษโทษผมไม่ทันจริงๆมุกนี้
มึงเล่น roam ครั้งแรกเลยปะเนี่ยเพิ่งเคยเล่น roam แบบ roam กูครั้งแรกเลยปะ
ใช่เพิ่งเคยเล่นโลไหมพี่ครั้งแรกเอาบ้านได้พี่เดี๋ยวผมคัดสูงไว้ให้พี่
เชี่ย
โอ้ยเขียวโอ้
พี่มีแข็งพี่มีแข็ง
สวยพี่ออกเราได้ป้อมพี่งดงามพี่เราได้ป้อม
เฮ้ยพี่ออกได้ว่ะ
หนึ่งชีวิตโลมกับแลกกับป้อมโคตรคุ้ม
เฮ้ย เฮ้ย มันทำให้เกมไปต่อได้ถูกป่ะ
นี่เราได้ล่างด้วยนะ
เนี่ยผมอยากจะบอกคนดูจริงๆนะ
เมื่อกี้เราด
เออึ
งสองคนไว้ตรงกลางเราได้ล่างด้วยนะ
ใช่
เอา object ก็ได้นะพี่
ขนาดพี่เอิญตีป้อมแบบไม่มี creep อะ
เฮ้ยพี่มัน
ป้อมยังไม่ไหวอะ
ผมมานะผมมานะผมมานะ
เออเอาไงเฮ้ยมันพลาดน้อง
เดี๋ยวผมฝั่ง carry ให้ผมฝั่ง
แต่มันมีลาวิว
carry ให้ผมฝั่ง carry ให้
เฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้พี่ก็เล่นง่ายดิมึงขัง carry อะ
ผมขัง carry ไปแล้วพี่
เฮ้ย
ผมรับเองผมรับเอง
มันก็ง่ายดิน้อง
เอามันพี่
เฮ้ย ถ้าเป็นคนดูพี่มึงรู้ไหมไม่ได้ขังอะไรไม่ได้ขังเวเลสเพราะเวเลสกำลังต่อยพี่แต่มึงขังให้ carry มันไม่ทำ damage พี่มึงคิดได้ไงวะ
พี่มีท่าอีกปะ
พอเถอะ
เฮ้ยพี่มันมีลิงว่ะมันมีลิง
เอาต่อใช่ไหมถ้าพี่ได้เองจะรับพี่ได้ปะวะถ้าเองลมของจริงเองเฮ้ย
งัดได้นะพี่ ผมล้างให้ผมล้างให้ ออกมาพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โคตรเอา
ไปเล่นมาวะน้องพี่ไม่รู้สึกอันตรายอันตราย
ผมรับได้ผมรับได้พี่ โอ้ยมันแทงผม ไอพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นโอ้หรือ
ถึงเดอะเป็ดจะโรม
ผมงัดไว้ให้มันตายพี่สวย ตายหมดพี่ป้อมขวาพี่ไง
เฮ้ย เฮ้ย
โคตรเอา
ทำได้ไงอ่ะ
ผมจะเป็นราชาโรมมิ่ง
เฮ้ยถ้าเป็นลูกเพจมันทิ้งพี่ไปแล้วนะเว้ย
พี่จำไว้ว่าผมอะตายแทนพี่ได้
กูว่าอาจจะแบบจังหวะเกมมันมาดีหรือเปล่า
เฮ้ยพี่อย่าลืมที่มันมาดีได้ขนาดนี้ก็เพราะพวกเราทำได้ดีไงพี่
เฮ้ย
แล้วเนี่ยพอผ
อะไรมันก็หมูนุ่มหมูนิ่มไปหมด
มเล่นโลมคุมขนาดนี้แล้วเราเจอมีป่าเทพๆแบบพี่ใครมันจะเอาเราอยู่วะพี่ มา บูมันจะขึ้น7 วิพี่ข้อมูล
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงอ่ะ
มันมีเขียนบอก มัน ulti ไปแล้วนะเวลาวิวไม่มี ulti นะ
มึงเห็นได้ไงว่ามัน ulti อ่ะมันอยู่ข้างพี่เลยนะเมื่อกี้
เปล่ามันบินมัน ulti ผ่านหน้าผม
มึงเห็นทุกอย่างความเป็นไปบน map อย่างนี้มึง hack map ปะเนี่ยกูเริ่มไม่เชื่อแล้วมึง hack map หรือเปล่า
50 ทูพี่ผมซื้อมา
ไอ้เป็ด hack map ครับทุกคน
เฮ้ยพี่อย่าพูดเดี๋ยวคนแม่งเชื่อจริงเดี๋ยวแม่งแจ้ง เดี๋ยวผม
ถ้าพี่บินมึงรับกูได้นี่มึงเก่งนะเว้ย
นี่ผมมีฝังผมฝังเวเลสเอาตัวนี้พี่เอาตัวนี้ ตัวนี้ผมงัดไว้ให้ ผมมีล้างเอาบ้านก่อน
เฮ้ยพี่โดนว่ะน้อง
ผมไม่มีแล้วว่ะแต่ว่าผมจะพยายามทำทุกอย่างก่อนตายผมงัดซาต้าทีนึง
เฮ้ยนี่มันเป็นเหตุผลของโรมมันคนละระดับกันปะวะ โรมเขาแบบ
พี่มาซ้อนได้ปะมาซ้อนได้ปะ
เฮ้ยได้ไง
มาซ้อนได้ปะมาซ้อนได้ปะผมได้หนึ่งตัวละผมได้ลิง
เฮ้ยเป็ด
ยอดพี่
เฮ้ย
ผมมีงัด3
เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามึงจะไปยกอีก
เอามันพี่
เฮ้ย
อีกทีนึง
ปล่อยมันเลยน้อง
โอ้แม่งมอบเลย มันสู้เราไม่ไหวพี่มันเลยต้องมอบแบบนี้
เฮ้ยกูไม่เคยฆ่า16ตัวมาก่อนเลยเป็ดกูมือสั่นไปหมดแล้ว
ผมพอจะเล่นโลมได้ไหมพี่
เฮ้ยกูน้ำตาจะไหลอ่ะมึงทำได้ไงวะปกติมึงเป็นราชา carry นะเว้ย
คนเรามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงพี่
แล้วดูดิเราตีป้อมแบบง่ายๆสบายสบาย
ผมฝังแก๊กไว้ให้พี่เอากลางได้ เฮ้ยเราได้แหลก3ทางแล้วผมงัดมาพี่อยู่ไหนโอ้พี่อยู่ไกลเกิน
ไม่ต่อ
ผมรับไว้ให้อยู่พี่
มีล้างไหม
ไม่มีพี่แต่มันดูดไปหมดแล้วมันใช้หมดแล้วพี่เอามัน
มึงไม่บอกพรุ่งนี้เลยเรา
เอามัน พี่เอามันผมขวางไว้ให้อยู่ พี่ผมมีงัดมีท่าอีกเปล่ามีท่าผมมีงัด
เว้ย เฮ้ยมึงยังไม่ตายเหรอ
เอาอีก
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยแม่ง
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ซื้อตายเกิดไว้สัตว์
สุดยอดพี่
เฮ้ย
พี่ฆ่าไปกี่ตัวละ
19
เฮ้ยตัวที่20ต้องมาละจะได้พาดหัวคลิปว่าเล่นโลมิ่งพาแอดวีฆ่า20ตัวไง
เฮ้ย กูไม่เคยฆ่า20ตัวกูแพ้มา8เกมติดมันอาจจะพลิกก็ได้นะมันอาจจะเป็นภาพลวงตา
ผมคือผู้ปลดปล่อยพี่มันไม่ใช่ภาพลวงตามันคือความจริงพี่
ขนลุก
ขนลุกขนลุกเพราะผมเล่นโลมโหด
ปวดขี้
ไปขี้สิโว้ย
กูนึกว่ามึงยังไม่ถามเลยสัตว์
อ๋อที่ชงมาตั้งนานคือชงจะเอามุกนี้ แก๊กอยู่ในนี้
โอ้ ไอสัตว์กูฆ่าจนปวดมืออะตอนเนี้ยไอเป็ดมึงโลมอย่างเงี้ยกูฆ่าจนปวดมืออะ
งัดต่อ ผมฝังเวเลส เวเลสโดนฝัง
เฮ้ย
มาหน่อยผมค้ำไว้ให้อยู่
เวเลส
ผมค้ำไว้ให้อยู่ ลาวิวพี่ผมงัดมา
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยแต่มันไกลเกินพี่ยังไง พี่จะเอามันใช่ไหมผมงัดซาต้าให้ผมรับให้อยู่เอามันพี่ พี่บอกผมทีว่าพี่ฆ่าไปกี่ตัวพี่
ไอ้21 22ตัวกูทำได้
มันเพราะอะไรพี่เพราะอะไร
บอกลมเมียงไม่อยากจะเชื่อ เฮ้ย22ตัว
เชี่ยดู damage พี่ดิ
เฮ้ยอย่าบอกนะ damage กูเยอะอีก
46.9% พี่
เท่าไหร่นะ
46.9%
ว้าว เฮ้ยกูไม่อยากเชื่อว่ะมึงไอ้เชี่ยมันฟลุกหรือเปล่าวะขอใหม่วะ
ได้เลยพี่จัดไปรอดูคลิปหน้าได้เลย